สวัสดีของ chutcharin junthon นะฮะ นี่ ไปเจอที่ร้านนี้เลย สาขานี้นะ สาขาพิกโลตัสที่นี่นี่ โอเคนี่โลตัสนี้นะไม่ใช่ ปตทปั๊มนี้
ต้นกล้าคืนเขาไปสิมะเขือคืนเขาไปสิค่ะ
นะ นี่จะซื้อคาริเต้
ยี่สิบบาท
ไปเจอมามันมี
ของต้นกล้าเขาอะคืน
อยู่ที่
จริง
ต้นกล้า
พ่อ
ๆนะฮะ
เออเดี๋ยวไปใส่
ไปบอกมานี่นุ่มๆวางวน
ไอ้นั่นให้เขา เอาไปใส่ไอ้ ไอ้อะไรอะ
ไว้ช็อก วางวนช็อกโกแลตกรุบกรอบและไอศกรีม
เอาไปใส่ถังให้เขาอะพ่อ
ก็เหลือยี่สิบบาทในกระเป๋าเนี่ยเนี่ย
นุ่มๆนี่เขาเปิด เห็นไหมสามสิบห้าบาทอันนี้เป็นแบบ เอ่อ นมดาร์กช็อกโกแลต เดี๋ยวเปิดให้ดู
อยากคุยแล้วสิ นี่หน่อยวะ
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับพิกาครับ
เปรี้ยวประหลาดไหน
ที่จบไปนั้นเป็นไฮไลท์การแข่งขันโมโตจีพีสนามที่หกที่มูเจโลของประเทศอิตาลีครับอาเด
เปรี้ยวประหลาดไหนเปรี้ยวพูดเหมือนอีเหลืองพูดเหมือนกันเลยบอกไอ้เปรี้ยวมันไม่ได้ตั้งใจด่า
ตั้งนี้ฮะ
รีย โดวีซิโอโซ
ไม่ได้ตั้งใจอะนะ
นักขับชาวอิตาเลียนนะครับก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแข่ง
จับอย่างนี้นะสองมือแล้วเปิด
ตั้งใจ
อิตาลีคนแรกครับที่
อ่า
เฮ้ยถ้ามันตั้งใจไม่
ใช้รถสัญชาติอิตาลีคือดูคาติคว้าชัยชนะในบ้านเกิดของตนเองได้นะครับ
โอ้โห อ่าโชคดีเลย อ่า
ส่วนสนามต่อไปของ
เปรี้ยวเลย
MotoGP นะครับ จะแข่งขันกันที่สเปนช่อง ยี่สิบแปดของเราจะถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่
อืม อร่อยอ่ะ
สิบเอ็ดมิถุนายนครับ
เปรี้ยวเลย
มันเป็น
ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องที่ประเทศไทยเราได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ MotoGP
ไอ้ตรงที่เป็น ซอสครีมดาร์กช็อกโกแลตมันกรอบอ่ะอืม
ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ
ไว้
รายละเอียด
ไอศกรีมวานิลาในในนี่เขาเป็น
ต้องรอฟังจากคุณสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทย
วงวน เนี่ยมันกรอบ
ที่
มันนุ่มอ่ะ
จะกลับมาจากการไปเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของไทยที่ประเทศอิตาลีในวันพรุ่งนี้จะเดินทางกลับมาถึงครับอย่างไรก็ตามในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์คุณวิกรมสมกิติอารีประธานหอการค้าจังหวัด
สามสิบห้าบาทเอง นะ เยี่ยม เลที่จัน เจอซี่เซเว่นเลยเป็นที่แรกในจังหวัดสมุทรสาครในที่แถว
กล่าวถึงกรณีหากจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกที่สนามช้าง International Circuit
เอ่อ ถนนสมุทรสาคร นะแถวกระทุ่มแบน ว่าอย่างนั้นนะเออ ลาแล้วตรงนี้ครับ
ก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดหลายพันล้านบาท
ผมลาตรงนี้ด้วยนะนี่ครับที่โชว์ปากให้ดู
ในจังหวัดในช่วงสามปีนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเงินเป็นหลักพันล้าน